ผมพูดจริงว่าให้พี่รอดูครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง
เฮ้ยชิงบ้านวันที่2 3 ทุ่ม เจอออแบ็กเจอออแบ็กเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันที่2เคลียร์ธุระตัวเองให้ทุกคนต้องมานะห้ามลาห้ามขาดทุกคนต้องมาเพราะฉะนั้นแล้ววันที่2เนี่ยมึงตีไปเลยว่า1 ทุ่มเนี่ยมึงต้องอยู่ในนี่ละอยู่ในเจอใน TS ละ1 ทุ่มเพราะว่ามันชิงวันชิง3 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มเนี่ยเขาเราให้เราเช็คความพร้อมแล้วก็คือ1 ทุ่มพวกมึงทุกคนต้องมาแล้วในวันที่2เดี๋ยวเดอ mark ไว้ในนิตยสารรถหน่อย <coughs> ได้อยู่ปะ
อยู่ครับ
วันที่2วันพฤหัส
ห้ามลาห้ามขาด วันที่2วันอะไรวะวันพฤหัส
พฤหัสพี่ดูให้ละ
ได้ทูฟังไว้นะ
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังตีกับลูกี้อยู่ใช่ไหมแล้วก็ส่วนหลังเที่ยงคืนเนี่ยมึงเข้ามา อย่าพกของเยอะ พก AED ใครมี AED แดงพก AED แดงไม่ต้องพก AED ธรรมดาเลยพกของที่มันปล้นไม่ได้อะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ในเมืองหรือเปล่าหรืออะไรยังไงมึงจะล่าเขาก็แล้วแต่มึงใช้ชีวิตปกติมึงจะไปฟาร์มก็ไปฟาร์มก็เรามาระวังกันด้วย เอาแบบนี้ไปก่อน
ไม่ถามเลยอยากได้แบบไหนอยากได้แบบไหนเพราะว่าดูแล้วแบบไม่ใช่มัน ไม่มันว่ะประสาทแต่จริงๆก็อยากใจจริงๆก็อยากอยู่แบบนี้
แบบนี้แหละพี่แบบนี้แหละจี้ประสาทมันก่อนพี่จี้ประสาทมันก่อนให้มันฟาร์มไม่ได้มึงจะไปล่ามันที่เหมืองจะไปที่อะไรเก็บพงเก็บเห็ดมึงก็ไปล่ามันแค่นั้นเองแต่ใครที่ต้องไปฟาร์มหรืออะไรก็ ดูดีๆระวังระวังแล้วก็เกาะไอ้พ่อค้าอย่าไปนะเพราะคือเรามี story อยู่
มีใครติดเกาะพ่อค้าไหมตรงนี้
ไม่ต้องออกทะเลเลยไม่ต้องออกทะเลเลย
ยังไม่ออกเลยเลยง่ายสุด
อาเซอาเซ
มึงลองใช้วิธีการฟาร์มแบบว่า อยากฟาร์มแล้วก็ไปด้วยกันแต่ไปเห็ดก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยไปคือไปใช้วิธีไปด้วยกันอ่ะ ไปเป็นกลุ่มไปด้วยกันอะไรเงี้ยมึงลอง พี่อยากให้มึงลองใช้ชีวิตกันแบบนี้ดูเพราะว่าอนาคตถ้ามึงมีอะไรที่มันเดือดดาลนะ มันจะเกิดขึ้นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วบางทีมึงอาจจะเป็นฝ่ายตามด้วยไม่ใช่ฝ่ายนำ
ใช่ใช่
มึงลองใช้ชีวิตแบบนี้กันดู
มึงจะได้เจอแบบนี้แน่เนาะแน่นอนในอนาคตอ่ะมึงได้เจอแน่ไหม บ้านเนี่ยมันลงยังวะบ้านเนี่ยตอนนี้มันลง
แล้วพี่ไปดูได้
พี่แล้วไงที่ในแชทผมอะพี่ผมส่ง
หายไปแล้ว
หมดแล้ว เอาหายไปแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
พี่ลบเหรอพี่
ไม่ได้ลบแต่ว่าเขาเอ้ยเจอแล้ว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 
ของผมยังอยู่อยู่เลยพี่ยังอยู่พี่ไล่ตั้งแต่หลังแรกเลยนะส่งมา18หลังครบเลยพี่
โอ้ยเดินงานจ้า
เฮีย
ที่ผม
เว้ยอดีตเรื่องทำงาน
ที่ผมเห็นดีคือฝั่งเกตอะพี่ฝั่งเส้นออกเมืองไอ้
ฝั่งแลนฟ้า
แลนฟ้าดีพี่แลนฟ้า
ใช่ที่มันเป็นเขาสูงหน้าเดียวอันนั้นอะคือสไนจะเล่นได้จุดเดียวพี่คือบนเขาหน้าบ้าน
นั่นแหละนั่นแหละแลนน้ำเงินนั่นแหละดีสัตว์เลยผมชอบมาก
แต่ตรงข้าวก็ดี
บาวเลอร์ผมอิ่มเลยบาวเลอร์ไถ่หน้า
ตรงข้าวนี่สไนเล่นไม่ได้เลย
position หน้าบ้านไม่มีอะไรขวางเลยสวยจัด
ไปดูบ้านไหมพี่ เดี๋ยวผมไปขับรถไปดูบ้าน
พี่ก๊อตพี่เดี๋ยวผมเอาของงานร้านให้นะพี่
มา
ไอ้บัง
ไอ้เต้มึงถามได้มีใครให้ของกันร้านอีกบ้านตรงนั้นอ่ะพี่อยู่ตู้แดง
กระเป๋าอะไรครับพี่
1301
ให้นะจ๊ะ
ไม่มีแล้วครับพี่ไม่มีแล้ว
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า1301ครับ
ครับ
โอ้โหไอ้น็อต มันไงเพื่อความชัวร์
เธอมาเธอมา
ครับมึงจะใช้ครับแหมถามเช็ค
ครับพี่
พี่ก๊อตขอกุญแจบ้านหนะครับพี่
เลขอะไรครับ
เลข1762ครับพี่
พี่ตรงนี้มีใครนั่งคนเดียวมั่งอ่ะ นั่งคนเดียวเป็นไม้อ่ะ
เฮ้ยมึงจะเหม่อบนรถนะเว้ยระวังมันมานะ
ทำไมงง
ไปไหนดิพี่เรา
สเกลบ้านเดี๋ยน้อง18หลัง พวกมันรู้กันหมดแล้วมั้ง
ใช่ผมว่ามันรู้หมดแล้ว
เราไปดูตำแหน่ง พี่ยังไม่เห็นตำแหน่ง ไหนวะเฮ้ยตรงนี้เลยเหรอ เย็ด
ใช่พี่หลังที่เขาทดสอบบ้านอะหลังนี้ใช่หลังใหญ่มาก แล้วเล่น ตำรวจชอบเล่นตรงฮออะวันนั้นผมมาเทสอะ
โอ้แต่นี้แม่งมี
เล่นอย่างยาก
ฝั่งตรงข้ามว่ะไม่สวยเท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามนี่คือเอาฮอลงได้เลยสบายๆเลย
ใช่ในบ้านมีลานจอดฮออยู่นะพี่ถ้าจำไม่ผิด ตำรวจเขาเอาฮอจอดในบ้าน
ในเมืองมีกี่หลังวะนึงนะเดี๋ยวก่อน อันนี้อยู่ในเมืองปะ
อันไหนพี่
อันนี้บ้านร้านกากเหรอ ใช่ปะร้านกาก
ใช่ร้านหน้ากาก ใช่ครับพี่
ไม่น่าไปดูไม่น่าจะต้องไปดูเวอร์ชันเดิม อันนี้อยู่ไหน
อันนี้อยู่ เขาบ้านดูไว้พี่ แต่ว่าไม่ใช่บ้านดูไว้นะ เส้น
หลังนี้เฟี้ยวมากมันบอกว่าหลังนี้เฟี้ยวมากพี่บ้านเป็นเขาใกล้ในเมืองด้วยหลังที่สุดท้าย อยู่แถวโซนแลนน้ำเงิน
พาไปดูบ้านหรือดูอะไรเลยแล้วก็เลือกเลยตัดสินใจเองได้เลยพี่ได้หมด
ผมเดี๋ยวผมดูให้ครบ18ที่เลยพี่เดี๋ยวดู position
แล้วก็ส่วนเรื่องตีกับ RK ก็เมินๆไปไม่ต้องเอาซีเรียสอะไรเหมือนที่เราใช้ชีวิตปกติอะแค่เพิ่มตีทุกที่ไม่ใช่แค่งานดำเดียว
ได้พี่ได้ฮะ
ก็น้องมันถามว่าลีน่าบังคับเข้า
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่
พี่บอกวิธีการไอ้นี่มันหน่อยก็ได้นะพี่ดำตอนหลังเที่ยงคืนอะแต่เมื่อกี้พูดไปละ
ผมว่าถามสภาไว้ด้วยไหมว่า ถ้าอย่างตอนชิงบ้านเนี้ยหรือเราต้องมีกำหนดการตีจบภายในวันไหนสภาปิดวันไหนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันไม่น่าเกี่ยวปะเพราะว่าถ้าสมมติว่าชิงจบเสร็จก็ออกมาก็หยุดเบรก story ไว้ก่อน
สภาเขาจะปิดทำการก็คือวันชิงบ้านคือวันที่1นะครับแต่ผมคิดว่าเราจบก่อนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
พี่ก๊อต
ว่าไง
พี่ไปไหนพี่ไปดูบ้านหรือเปล่าพี่
ดูบ้านใช่พี่ดูครบทุกหลังเลย
ผมจะบอกว่า
ออกมาเลย
หลังบ้านโดดออกได้หลังบ้านโดดออกได้เลยแบบ spacebar เดียวโดดออกกำแพงหลังบ้านได้เลย หลังบ้านที่มันมีน้ำก็ลงได้ทุกหลังพี่หลังบ้านโดดออกได้ ประตูต้องใช้ระเบิด4ลูกถึงจะทะลุระเบียงได้แต่ระเบียงชั้น2โดดออกไม่ได้พี่ระเบียงที่แบบตรงห้องนอนอ่ะ ผมไปแบบว่าสอดส่องมาผมรู้
แล้วก็อีกคนนึงก็คือเชือกนะที่ผม
พี่ต้องขับไปดูก่อนแค่นี้
เหรอ
ใช่ใช่เห็นบอกอยู่เมื่อก่อนเขาเล่นวอลปะ
ไอเชือกเหรอถ้าไอเชือกไอซิกกับแทง
ผมว่าริมเล
มีใครสลับตำแหน่งเปล่า
คือตำแหน่งบ้านที่มันเป็นตำแหน่งที่สวยอ่ะมันจะมีคนเลือกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูก่อนให้ดีๆก่อนว่าเรา
ก็ได้นะเพราะว่า
ต
รงนี้ตำแหน่งเดิมของบ้านเทน่าฝั่งขวา
เอา ไอ้สองตัวนั้นเข้ามาลองก็ได้นะ
พี่อยากลองฝึกใครไม่ได้ลองสลับก็ได้เผื่อแบบพวกพี่ไม่อยู่แล้วมีตีอ่ะ
ไอเชือกกับไอซิกไง
ไม่ก็ลองพี่อยากสลับมาใครพี่คิดว่าใคร
ตำแหน่งบ้านใหม่ๆอ่ะ
พี่ก็สลับคนนั้นออกแล้วให้คนหนึ่งมาเอาประสบการณ์
อะไรก็ได้น้องรีบ
อันนี้บ้านซาเวียป่าวะที่พี่ติ๊ก
ใช่ครับพี่บ้านซาเวีย
ยังอยู่ แป๊บนึงคนดูใจเย็นเด้อ บางบ้านมันตำแหน่งเดิมผมก็ไม่จำเป็นต้องไปดูไง
หลังนี้บ้าน
เฮ้ยหลังนี้
หลังนี้ก็หลังนี้น่าสนใจใช่
เอาไปดูก่อน
ใกล้โฮมโปร
ไอหลังที่แม่งบอกว่าตรงนี้สวยพี่ตรงนี้บ้านหลังนี้แม่งแน่นอนพี่มีคนเลือกแน่นอนมึงไม่ต้องห่วงเลย
ไทเดนเอาแน่นอนผมว่า
ใช่ หลังไหนสวยก็คือหลังนั้นน่ะไทเดนเป็นคนจิ้ม
หายแน่ๆ3หลัง
บางหลังยังอยู่ที่เดิม คนดูจะ spoil ทำไมไม่เข้าใจมันคันมือหรือยังไง ผมปล่อยให้พิมพ์คนดูก็นิดนึง คนดู ดื้อเลยทำไมดื้อทำไมเราดื้อเนี่ย
ไม่ทำอะไรก็ยืนแลนเนี่ยเผื่อโดนส้นตีน
อะไรเขามาเอาพี่ที่แลนด์เหรอ
ไม่เอา
ไปซะ
ใจเย็นเด็คนดูทีที่อันไหนที่มันเป็นอยู่ที่เดิมเรารู้ position อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปดูไง โหเฮีย ทำไมข้างหน้ามันมีเนินด้วยวะไอสัตว์
เดี๋ยวผมว่ามันเล่นยากเพราะไอ้นี่แหละเนินหินอะไรเนี่ย
ดิเฮีย แต่ตอนออกมันออกง่ายไหมเนี่ยมันออกได้
ใช่พี่ตอนออกง่ายแต่ว่า
ตอนเข้าเนี่ยแหละไอ้เฮีย
ตอนเข้าถ้าโดนตำรวจบัมคือ ดับ ผมว่าดับ
เขาบอกเขามาเทแบบเทดินได้ไหม
<laughs> ผมที่
แต่บ้านสวยนะไอ้เฮีย น่าว่าสวยเลยอ่ะ
หรือว่าใช่ไหมล่ะพี่
อันนี้คือบ้านใหม่อันนี้คือบ้านตำแหน่งใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
นี่บางยังไม่ออกอีกเหรอเนี่ย
ตรงนั้นเป็นบ้านของควีนเก่าป่ะ หน้าที่มาร์ค
อ่า ใช่ครับพี่ บ้านคาเมรอนปัจจุบัน
ลอยกูถามไปเตี้ยก่อนพอดีแม่มีไอเตี้ยมาไปด้วย
แล้วมีเต้ไปด้วยป่ะพี่
ซ้ายทะเล
หลังนี้ป้าผมว่าหลังเนี้ยที่เพื่อนบอก
อันนี้มันด่ากูด้วยมันเรียกกูไอ้บังด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนกูจำ
เฮ้ยไอ้เต้ มึงพูดงี้เหรอ
ไม่ใช่ผมไปเรียกสลับกับไอ้กวินผมเมื่อกี้ผมเรียกพี่กวินไอ้บังพี่ผมเรียกสลับกัน
เดี๋ยวมึงเจอกู
โอ้มีแต่แผลวะ
ฝั่งซ้ายก็เป็นตำแหน่งเดิมๆป่ะ ฝั่งซ้ายทะเลอ่ะ
ไม่แต่ถ้าพี่น้อยใจกันผมแจกความเท่าเทียมได้นะ
ซ้ายทะเลตำแหน่งเดิมพี่แต่ว่าไอ้ แลนน้ำเงินคือตำแหน่งใหม่
โอเค ครับพี่
อันนี้ก็ไม่เดิมนะแต่มัน
ดูบ้านอยู่แบบ
มันข้างๆข้างๆอันเดิม อันนี้อันเดิมเลย
ขับไล่ไปดูเลยดีกว่า หุบเขายังไม่อยู่ปะวะหุบเขาขวาเนี่ย ดิ
ขวา ไม่น่าป่ะพี่ส่วนเป็นเขากังหันกับ ขับขึ้นลายเห็ดแล้วมันจะอยู่ฝั่งขวา
โอเคแล้วก็มีแค่ไม่กี่หลังที่เพิ่มลงมาถูกปะล่ะก็คือหลังนี้หลังริมฝั่งไหนน้ำเงิน แล้วก็เอาบ้านตรงดูไว้ออกย้ายออกไปตรงนู้น
อ๋อ position มันเปลี่ยนนิดนึงอ่ะแต่มันก็ใกล้ใกล้ใกล้เดิม
ใช่ใช่ใช่ ทั้งหมดมี18หลัง
วันนี้เรามีซ้อมไหมนี่พี่ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มี
จะมี training เจอกันหลังบ้าน
เอาจริงบ้านนี้ก็ไม่แย่นะเว้ย
บ้านเนี้ยถ้าคนเก็บเห็ดอะสบาย DC ไหมพี่หลังนี้รู้สึก
บ้านใครวะบ้าน DC
DC ใช่
เนี่ยหลังเนี้ยดีนะเว้ย
หลังนี้ดีเล่นขอได้ใช่
ใช่ แต่ไม่รู้ว่า
แต่ทนายก็
เรื่องเหมือนเดิมหรอ
พี่ครับดูแลตัวเองนะพี่ที่แลนด์เริ่มออกกันไปละ หลังบ้านเว้ย
ตรงนี้ออกเหรอบ้าน ไหน
ตรงนี้
ตรงนี้อยู่
อันนี้ก็บ้านใหม่นะพี่
โอ้บ้านนี้โดดมาตายห่าแน่นอน
รออะไร ผมว่าขับมาแรงๆก็ตกน้ำแล้ว
บ้านมันสิ้นสุดแค่ตรง กลางแมปใช่ป่าวะ ถูกป่ะ
น่าจะใช่นะพี่เท่าที่เห็น
ข้างบนไม่มีบ้านใช่ป่ะ
ไม่น่ามีครับพี่
เฟี้ยวเลยนะถ้าเมืองบนมีบ้าน
จริง
ไกลสัตว์ไกลไกลเหี้ย หลังนี้หลังลูกกี้ป่ะ
ใช่มีหลังนี้หลังลูกกี้
ปั๊มน้ำมัน อันนี้ก็ไม่แย่นะ แต่ปั๊มน้ำมันในบ้านมีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ใช่ หลังนี้ก็น่าจะ เคยมีไหมพี่หลังนี้ผมจำไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็นบ้านนี่เก่า กันนะ บ้านใครวะไอ้เหี้ย BC ป่ะวะหรือ BC อยู่หรือวะ
จะรันหรือเปล่ารู้สึก ใช่ไหม
โอ้ยยังสูงอ่ะโดดแล้ว มีพาราชูตป่ะวะกูอยากรู้ว่ามันกลางร่มทันป่ะวะ
ไม่รู้ มันโดนหลังบ้านได้ใช่ไหมหลังไม่
ไอ้เมื่อกี้มันบอกมันโดดได้อะถ้าโดดจากชั้นหนึ่งอะ อยากขอดูบ้านที่แม่งบอกว่าดีดิหลังไหนวะข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าพี่ตรงเลยงานร้านไป
เนี่ยเหรอบ้าน EK เก่าเลยนะใช่ปะ
นี่ขวานี่ น่าจะหลังใหม่นะพี่อันนี้
หลังเดิมก่อนอันนี้มันมีบ้านอยู่ที่จำได้
แต่อันนี้โดดลงมาตาย
ไม่รอดสักหลังนะโดดลงมากูว่า แต่เหมือนจะโดดได้นะนี่เหมือนจะเตี้ย หรือเปล่าวะ
ไม่น่านะพี่ ผมว่า
มึงลองดิ
ได้ผมลองให้
ตาย
ไม่รอดพี่
แอก แอกนิ่งจัดอ่ะ
ขนาดผม
โดดลงมาแล้วนิ่งจัดอ่ะ
นิ่งเลย
เต็มบ้านแล้วเต็มก่อนเต็มปะ
ขนาด เต็มหมดเลยพี่
ดังอึก
อึกเลย จะเลือดแค่ไหนก็ตายหลังเมื่อกี้
ว่าแลนม่วงตกไปตายใช่หรอ เอาแล้วไง แต่ค่อยตัดสินใจ <coughs> ว่าเราไปดีกว่าว่ะเพื่อนไปหมดแล้ว ล้างไม่ดีแล้ว
เทรนนิ่งดีกว่าเรา พี่ไปไหมนี่พี่ก๊อตหรือพี่พัก
ได้ไปได้เดี๋ยวพี่ได้กินข้าวยาว
ได้พี่ แต่เมื่อกี้ถ้าเป็นน้ำผมว่ารอดนะหลังเมื่อกี้
มึงน้ำไหมล่ะ
มันไม่น้ำเลยพี่
แห้งเลยเมื่อกี้
แอกเลยอะเมื่อกี้
ไป
โอเคครับพี่
<coughs> รอน้ำขึ้นพี่น่าจะต้องรอกลางคืนป่ะกลางวันไม่น่าโดดได้ น้ำมันจะขึ้นตอนไหนนะกลางคืนหรือกลางวันนะ